Kohaku Momotaro Koi Farm ครับ ปลาสวยคุณภาพสูงอีกตัวนะฮะสำหรับเตรียมส่งลงงานประกวดวันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ มิถุนายนต้นเดือนหน้านี้ฮะที่จะถึงนี้นะครับอีกไม่กี่วัน ขนาดปัจจุบันกำลังพร้อมมากๆนะฮะเพราะว่าเขามีขนาดอยู่ที่ สี่สิบเก้า เซนน้องจะถูกส่งลงแข่งในรุ่น ห้าสิบ บี ยู นะฮะแตะแตะ full size ในรุ่นของเขาเลยนะฮะพร้อมมาก คุณภาพสีดีมากขอบสีคิดว่าในคมกริบเลยนะฮะเป็น pattern สามตอนนะฮะคุณภาพแดงดีสม่ำเสมอทั้งสามผืนนะตอนแรกมีเสน่ห์มากฮะด้านหน้าเนี่ยเป็นลักษณะของตัวเลขเหมือนเลขเก้าไกลๆฮะประมาณนั้น จังหวะการวางตำแหน่งของแดงดีมากช่องไฟเว้นขาวโผล่แดงโผล่วางสลับกันต้องบอกว่าลงตัวนะผิวดีคุณภาพแดงดีโมโมทาโร่โคยฟาร์ม สี่สิบเก้า เซนติเมตรครับดูคิวะนะฮะคิวะคมมาก ประมงน้อมเกล้าครับงานนี้เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะฮะเพื่อนๆที่มองหาปลาสวยคุณภาพสูงสำหรับงานประกวดนะฮะหลังไมค์มาคุยกันได้ครับ Rayong Koi ครับขอบคุณครับ